สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ สาระการเรียนรู้หน้าที่พลเมืองวัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง กฎหมายพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการนะครับ ที่ได้เอื้อเฟื้อข้อมูลมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ทั้งสาระการเรียนรู้กฎหมายพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันครับ อันดับแรกเลยก็คือความหมายและความสำคัญของกฎหมาย ข้อต่อมาครับ กฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ข้อสุดท้ายประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามกฎหมาย ตัวชี้วัดของหน่วยนี้ก็คือ สามารถปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของครอบครัวและชุมชนได้หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง กฎหมายพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ข้อที่หนึ่ง ความหมายและความสำคัญของกฎหมายครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องรู้ความหมายของกฎหมายก่อนว่าคืออะไรนะ กฎหมายก็คือข้อบังคับที่รัฐจัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการบริหารและบังคับบุคคลให้ปฏิบัติตามกฎหมาย จะใช้บังคับกับบุคคลทุกคนที่อยู่ภายในประเทศและใช้ได้ทุกเวลา ทุกสถานที่ผู้ที่ทำผิดกฎหมายจะมีบทลงโทษที่ชัดเจนนะครับ ตั้งแต่ลงโทษเล็กน้อยไปจนถึงลงโทษหนักๆ ก็คือถึงขั้นประหารชีวิตนะครับ ครับ กฎหมายมีความสำคัญต่อสังคมหลายประการดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในสังคม ถ้าไม่มีกฎหมายจะทำให้เกิดความไร้ระเบียบในสังคมเช่น ถ้าผู้ที่ขับขี่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรนะก็อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ ดังตัวอย่างดังต่อไปนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าถ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎแล้วจะทำให้อีกหลายชีวิตนะ ก็จะมาเสี่ยงอุบัติเหตุแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎจราจรเมื่ออยู่บนท้องถนนครับ ข้อสองครับ เพื่อควบคุมการกระทำของบุคคลในสังคมให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงาม เช่น การไม่ต่อว่าผู้อื่นโดยการใช้คำหยาบคายนะที่เป็นการหมิ่นประมาทผู้อื่น ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยก็นะรวมไปถึงการใช้สื่อโซเชียลต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook ครับ ห้ามใช้คำหยาบ ห้ามด่ากันนะ ไม่งั้นมีความผิดต้องได้รับโทษตามกฎหมายครับ ข้อสาม เพื่อรักษาความสะอาดของบ้านเมือง เช่น การทิ้งขยะมูลฝอยจะต้องทิ้งลงลงในภาชนะที่รองรับ นะถ้าทิ้งลงบนถนนหรือในแม่น้ำลำคลองเนี่ยก็จะถูกปรับถูกจับตามกฎหมายครับ การทิ้ง ไม่เป็นที่เป็นทางก็จะเป็นตามภาพนี้ครับ นะทิ้งขยะไม่ถูกที่ถูกจับถูกปรับแน่นอนนะไม่เจริญหูเจริญตา ส่วนถ้าใครที่อยากจะทำให้บ้านเมืองสะอาดเรียบร้อยครับจะต้องทิ้งลงในภาชนะลงในถังขยะ นะก็จะมีการแยกประเภทถังขยะไว้นะขยะเราเป็นประเภทไหนก็จะมีถังขยะเป็นสีๆแยกไว้ให้ นะครับบ้านเมืองของเราจะได้สะอาดครับช่วยกัน ข้อสี่ เพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนครับ ก็คือบุคคลจะไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะหรือนำทรัพย์สินของผู้อื่นมาเป็นของตนเองมันเป็นไปไม่ได้ครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำเล็กๆน้อยๆนะ ฟกช้ำดำเขียวแขนขาหัก หรือ ทำร้ายร่างกายจนกระทั่งเสียชีวิต ครับ นี่ก็เป็นภาพตัวอย่างครับของการใช้ความรุนแรง ทำไม่ได้นะครับผิดกฎหมายแน่นอนซึ่งผลสุดท้ายแล้วของการทำแบบนี้เนี่ยจะต้องไปที่ คุกไปตารางครับ ข้อที่ห้าเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมเช่น กำหนดเขตห้ามตัดไม้ทำลายป่าและเขตห้ามล่าสัตว์เพื่อดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าให้อยู่คู่กับเมืองไทยเรานานๆครับ ตามตัวอย่างนี้ก็จะมีคนกำลังตัดไม้ทำลายป่านะ เพื่อที่จะเอาไม้นั้นไปทำกิจกรรมบางอย่างหรือเอาไปค้าขายครับซึ่งผลการกระทำแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ สภาพบ้านเมืองของเรา เกิดความแห้งแล้งนะเป็นผลเสียต่อสภาพแวดล้อมต่อมนุษย์ต่อสัตว์ครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะกฎหมายก็ จึงเกิดขึ้น นะ ทำให้มีการควบคุมการกระทำของมนุษย์ ขึ้นมานั่นเองครับ ข้อที่สอง กฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน สองจุดหนึ่ง กฎหมายจราจร กฎหมายที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับและก็แก้ไขเพิ่มเติมมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้นะซึ่งก็จะมีการแก้ไขบางข้อบางมาตราที่จะเอามาใช้ใน ภาวะปัจจุบันได้สอดคล้องกันนะครับ การประกาศใช้พระราชบัญญัตินี้เนี่ยก็เพื่อที่จะลดปัญหาอุบัติเหตุ จากการใช้รถใช้ถนนอันเป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินนั่นเองครับ ตัวอย่างกฎหมายจราจรที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามนะมีอะไรบ้างข้อที่หนึ่ง ผู้ขับขี่ รถจักรยานยนต์ จะต้องสวมหมวกนิรภัยนะผู้ที่ขับรถยนต์ก็จะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยครับ นี่คือหน้าตาของหมวกนิรภัย หมวกนิรภัยเราก็จะสวมใส่ตรงที่ ศีรษะนั่นเองครับ นะส่วนคนที่ขับรถ รถยนต์อยู่ก็จะต้องมีการคาดเข็มขัดนิรภัยให้ถูกต้องครับคาดทุกครั้งนะไม่ว่าจะเป็นคนนั่ง คนขับคนนั่งตามก็ต้องคาดเข็มขัดทุกคนเลยครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะ ข้อที่สองครับ ต้องไม่ขับขี่รถจักรยานยนต์และรถยนต์ขณะมึนเมาหรือมีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดครับ แอลกอฮอล์ที่กฎหมายกำหนดไว้ก็คือ ห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับถ้าเกินกว่านั้นโดนจับแน่นอนครับ เนี่ยกฎหมายเขาบอกว่าจำคุกไม่เกินหนึ่งปี ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ โดยวิธีการที่ตำรวจ จะให้เราเป่าเครื่องมือนะแอลกอฮอล์แบบนี้ครับนะ ก็จะมีตัวเลขขึ้นมาถ้าเกิน โดนแน่นอน ข้อที่สามครับ ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจรและเครื่องหมายจราจรอย่างเคร่งครัดนะถ้าเราเห็นสัญญาณไฟสีแดง ก็ให้เราหยุดรถหลังเส้นให้หยุดนะครับ ถ้าไม่หยุดก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะตามแยกไฟแดงต่างๆก็มีข่าวออกทุกวันครับเนี่ยสีแดง หยุด สีเหลืองนะเตรียมตัวหยุด สีเขียวให้ไปได้ครับ ข้อที่สี่ ผู้ที่ขับขี่จะต้องใช้ความระมัดระวังในการไม่ให้รถชนนะหรือ โดนชนก็ตามครับ และก็จะต้องให้สัญญาณเตือนทุกครั้ง เมื่อคนเดินเท้าหรือระหว่างการใช้รถร่วมกันก็ต้องใช้สัญญาณเตือนนะเพื่อความปลอดภัย ถ้าเราไม่ระวังตัวก็จะเป็นตามภาพนี้ครับ ชนท้าย เสียหายเสียเวลานะ บางครั้งถึงขั้นเสียชีวิตครับ ข้อที่ห้า ผู้ขับขี่ต้องไม่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถนะและก็ไม่ใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนด ปัจจุบันนี้เนี่ย เราก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการใช้บลูทูธการใช้ small talk ต่างๆก็ยัง พอ อารมณ์อร่วยให้กันได้ครับแต่การที่จะถือเลยเนี่ยไม่ได้นะครับเป็นกฎหมาย นี่ การใช้ความเร็วกำหนดเท่าไหร่ นะ ถ้าเป็นในเมืองก็ประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะถ้าเป็นทางด่วนก็ประมาณ เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทางหลวงเก้าสิบมอเตอร์เวย์หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ก็ เป็นข้อมูลของ รถยนต์เท่านั้นนะครับส่วนมอเตอร์ไซค์ก็ประมาณแปดสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วเนี่ยก็จะมีคำถามเล็กๆน้อยๆจะมาฝากนะครับ ข้อที่หนึ่ง กฎหมายมีความสำคัญอย่างไร หนึ่ง ช่วยให้ตำรวจมีงานทำมากขึ้น สอง ช่วยให้สังคมสงบสุขมีความเป็นระเบียบ สาม ช่วยให้สะดวกในการลงโทษผู้กระทำความผิด สี่ ช่วยให้รัฐมีรายได้จากค่าปรับของผู้กระทำความผิดครับ ให้เวลาห้าวินาที คำตอบก็คือ ข้อที่สองนั่นเองครับ ช่วยให้สังคมสงบสุขมีความเป็นระเบียบนั่นเองนะเพราะว่ากฎหมายเนี่ยเป็นข้อบังคับที่ทุกคนในสังคมต้องปฏิบัติตาม เพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่นนั่นเองครับ การไม่ข้ามถนนตรงทางม้าลายเป็นการกระทำผิดกฎหมายใด ข้อที่หนึ่ง กฎหมายขนส่งทางบก ข้อสอง กฎหมายจราจร ข้อสาม กฎหมายอาญา ข้อสี่ กฎหมายแพ่งครับ ห้าวินาที คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่สองครับ กฎหมายจราจร เพราะว่ากฎหมายจราจรเนี่ยเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้รถใช้ถนนนั่นเองครับ ครับ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งกฎหมายพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ